หวัดดีเจ้า วันนี้จะมาเยียะส้มตำปลาร้ากุ้งสดกั๋นนะเจ้า น้ำปลาร้านัวๆ พริกเผ็ดๆ แซ่บๆ มาทำกั๋นเลย อย่างแรกล้างกุ้งสะอาด เอาเส้นหลังออก แล้วก็ผ่าหลังเจ้า ชุดส้มตำก็จะมีมะก๊วยเตด มะเขือส้ม มะนาว มะถั่ว มะกอก แล้วก็สะตอนะเจ้า อย่างแรกตำกระเทียมพริกแห้ง ตำถั่วฝักยาว ใส่มะเขือส้มลงไป มะกอก มะนาว ใส่น้ำฮ้า ผงชูรส น้ำป๋าลงไปเจ้า โขลกหื้อเข้ากั๋น ใส่บะก๊วยเตด แล้วก็ใส่สะตอกับกุ้งสดลงไปเจ้า เสร็จแล้วเจ้า หอมขนาด ถึงกับน้ำลายปุเลย มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ ติดต๋ามช่องป้านก Family ตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า